ยกทัพสุดยอดตำนานซองควง M1887 แห่งความเกลือนะฮะ โลสวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะฮะอยู่กับผม XZEEN TV นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่ได้จะมาแนะนำ trick แต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าคลิปหน้ามี trick แน่นอนนะฮะแต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาต เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะทุกคนนะวันนี้เราจะมาสุ่มซองใหม่กันนะผมนะ ค่อนข้างจะเฟี้ยวนะทุกคนนะ ผมก็ว่าสวยอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้มันจะได้ยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนนะครับผมเพราะผมก็ไม่เคยมาแบบว่ามาสุ่มอะไรแบบนี้นะฮะ นานๆทีก็จะมาสุ่มนะทุกคนนะก็อยากรู้ว่าเสียไปกี่เพชรเนี่ยมาดูด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตาม XZEEN TV ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยครับผมมีที่ดีๆใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะครับผมมีอัปเดตมาตลอดนะฮะเพียงแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาปั่นกันเล่นๆนะทุกคนนะกับ 7,900 เพชรดูที่จะได้อะไรไหมผมจะเกลือหรือว่าจะรุ่งนะฮะไป เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงนะผมนะค่อนข้างจะรำคาญนะครับผมผมไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เขาใช้อะไรทำยังไงบ้างนะทีนี้ รู้สึกว่า5ครั้งเนี่ยจะ90เพชรนะ5ครั้งทุกคนไป ไป จะอะ ฮะ ฮะ อะไร อะไรเนี่ย อ๋อผมนึกว่าผมได้หรือเปล่า คืออะไรทุกคน เมื่อกี้อะไรครับ ฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ เฮ้ย อะไรน่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> มันไม่ได้จะใช่นะทุกคน เฮ้ย อย่านะ เอาจริง เอาจริงดิทุกคน กล่องเดียว เอ็กซีนกล่องเดียวคลิปนี้มันจะปิดไวกันไปทุกคน ยังไงเนี่ยฮะผมงงไปหมดแล้ว กล่องเดียวมาเลยเหรอครับอันนี้ปืนอะไรครับเนี่ย ตัวแรหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะฮะ ไม่น่าจะใช่ทุกคน อ๋อไม่ใช่ตัวแรหรือเปล่า เอ๊ะตัวนี้หรือเปล่าทุกคนอัตราความเสียหายอัตราการยิงนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรผมตกใจหมดเลยครับผมนึกว่าจะเป็นตัวแรนะผมนะ อ่ะ ตัวนี้นั่นเองที่เราได้มาแล้วผมโอ้โหตกใจหมดเลยนะอ๋อก็ถือว่าคุ้มอยู่นะอ่ะคุ้มก็คุ้ม90เพชรนะผมเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับผมเพราะเราจะเอา ตัวแรนะครับผมนะตัวแรคือตัวสีส้มใช่ไหม แหม่ ผมก็หลอนไปนะผมตกใจไปหมดเลยนะฮะ รอบ2ไม่ได้นะครับผม รอบ3ไม่ได้นะฮะ รอบ4ไม่ได้นะครับผม ไปกันเร็วๆเลยฮะรอบ5แหม่ ผมว่าเกลือมีเกลือมากแน่ เค็มปิด เอาแล้วครับตอนนี้เรายังได้ตอนนี้เราได้กระบอกเดียวทุกคนนะเป็นได้กระบอกสีเหลืองผมตกใจมากเลยเพราะผมเห็นอัตราการยิง2นะทุกคน โอ้โห ผมนึกว่า <laughs> มันจะได้ไวอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันจะค่อนข้างเงียบนิดนึงทุกคนเพราะผมไม่ได้เปิดเสียงเปิดเอฟเฟกต์อะไรนั้นนะครับผม รำคาญเสียงเพลงนะฮะไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับ GM ไป ไปนะครับไปต่อนะครับผมตอนนี้เหลือ 6,994 เพชรแล้วครับผมโดนไปประมาณ1,000 เพชรนะทุกคนนะ ยังไม่ได้นะครับผม เราปิดแอนิเมชันไปด้วยครับผมเอารัวๆไปเลยนะฮะ ก็ยังไม่ได้ครับผม ผมว่าน่าจะได้ค่อนข้างยากนะครับผม น่าจะหมดเลยแหละเอาจริงเพราะเขามีช่วงโปรโมชั่นลดเพชรด้วยนะทุกคน น่าจะหมดตูดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวลองแบบ ไม่ปิดแอนิเมชันเนี่ย สุ่มๆไปสุ่มๆไป วงนอกทั้งนั้นเลยเนี่ยผม มันต้องกดยังไงหรือเปล่าถึงแบบว่าเสริมดวงอะไรเงี้ยทุกคน ผมไม่น่าเกี่ยวแล้ว รัวไปเลยครับผม แต่กิจกรรมนี้ค่อนข้างถูกนะฮะ90 เพชรเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่ามันจะได้ยากนะทุกคนนะเหมือนเขาล็อกไว้แล้วเอาจริง เอาอันแรกมาล่อด้วยนะฮะมีเอามาล่อด้วยนะ เอาจริงดิ โอ้โหยังไม่ได้ทุกคนเสียไป 2,000 กว่าเพชรแล้วนะฮะตอนนี้ ไป ดูแล้วไม่น่าได้ง่ายครับผม ไป รัว รัว คือเกลือ เกลือจริงทุกคนได้มาบอกเดียวแล้วบอกอื่นไม่มาเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะแลกไม่ได้ด้วยครับเนี่ย โอ้โหไม่มาเลยวะทุกคน เงียบกิ๊บ เงียบกริบ กรุบกริบ เกลือเกลือ สุด <laughs> โอ้โหผมนึกโอ้ ใจรั่วไปแล้วทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้เลยไม่มีแววจะมาเอาไม่มีแววจะมาแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีแม้แต่วิแววกระบอกอื่นนะผมตอนนี้ โอ้ เกลือ เกลืออีกนะฮะ เกลือนะครับผม เอาจริงดิ เอางี้เหรอเจม เอามาล่ะ โห คน ไม่ธรรมดานะครับกิจกรรมนี้ เฮ้ย ปืนไหนเนี่ย อ๋อ ได้ตัวแรหรือเปล่า ตัวนี้นะครับผม แม่ยังไม่ได้ตัวแรนะทุกคนนะโอ้โห มันจะให้เหมาหมดตู้เลยใช่ไหมเนี่ย เอาจริงดิ ผมว่าไม่น่าได้ง่ายๆทุกคน ไม่ได้แล้วผมดูทรงแล้วเนี่ย ไม่ได้แน่ๆผมดูแล้วมีหมดตู้นะครับผม กระบอกต่อไปเนี่ยสีฟ้าแน่นอน อีหลอบเนี่ยชัดเลยนะครับผมนะ โดนล็อกไว้เรียบร้อยนะครับผม เอาจริงดิ หมด ไหม หมดตูดนะฮะ หมดตูดนะครับผม ตอนนี้เราโดนไปประมาณ เกือบจะ 5,000 เพชรแล้วฮะ 6,500 เพชรประมาณนั้นนะครับผม ผมว่าไม่น่าได้ง่ายๆนะทุกคนนะ บรรยากาศเริ่มอึมครึม เริ่มเครียด ความตึงเครียดเริ่มมาแล้วทุกคน มันไม่ได้ มันไม่ได้นะเนี่ยทุกคนจะหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย GM ยังไงแล้วครับเนี่ย อ๋อ ผมว่าไม่ได้แล้วคน หมดตูดอะกดไปให้มันหมดไปนะครับผม ยังไงก็ไม่น่าได้นะ ไม่ลุ้นอะไรนะผมไม่รู้สึกว่าผมลุ้นอะไรเลยฮะตอนนี้ เหมือนเขาสุ่มด้วยนะทุกคนนะ ไม่ได้แบบว่าจะมาง่ายๆนะครับผม ไม่รู้สุ่มจริงหรือเปล่านะเห็นไหม ผมว่าผมต้องโดนไปอีกนะฮะหมดแล้วครับผมเหลือกระบอกสุดท้ายนะผมเอาไงดีจะเติมจะต่อจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะ อ๋อ สรุปว่ายังไม่ได้นะผมตัวแรนะครับผมนะ ได้แค่ตัว เกลือหรือเปล่า หมดตูดนะครับผมถึงกับหมดตูดนะฮะ ได้กระบอกนี้มาผมอัตราการยิง1เองนะครับผมนะ ตัวไหนอัตราการยิง นี่ครับผมได้แค่นี้ครับผมอ้าวนี่ดูแล้ว นี่ครับผมคือยังไม่ได้ตัวแรนะฮะ สงสัยต้องมีอีกรอบหรือเปล่านะครับผมนะ ยกทัพสุดยอดตำนานซองควง M1887 แห่งความเกลือนะฮะ ต่อเลยนะผมนะ ก็เมื่อผมได้ทำการไปเติมมาอีกรอบนะครับผมนะ What the fuck? ผมว่าผมจะเกลือกว่าชาวบ้านเขาแล้วตอนนี้ ผมเห็นคนที่แบบว่าได้19เพชรก็มีนะครับผมตอนนี้ผมรอไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่แล้วก็ประมาณ7,900 เพชรนะครับผมรอบนี้ก็มาอีก 7,900 เพชร คือผม ไม่รู้ว่าจะต้องเสียอีกเท่าไหร่นะครับผมนะทีนี้ผมจะเปิดแบบว่าไม่เปลี่ยนแอนิเมชันแล้วกันนะผมเพราะผมเห็นหลายๆช่องเขาทำกันนะฮะอาจจะมีลุ้นไว้นะครับแล้วเหลือแค่กระบอกเดียวตอนเนี้ยคือแบบว่าอารมณ์แบบตอนนี้ผมน้ำตาจะไหลนะทุกคนนะเข้าใจอารมณ์ไหมฮะคือแบบ น้ำตาจะไหล <laughs> ผมไม่น่าได้ง่ายๆทุกคน <laughs> ไอ้หมุนแบบเนี้ย เริ่มจะเป็นบ้าแล้วฮะ เกลือจนจะบ้าแล้วตอนนี้ ไปต่อเลยนะผม ขอบคุณทุกคนที่ตามด้วยนะผมนะฝากกระทืบไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะอะอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าได้ คือ อะไร พอจะมาไอ้นี่ก็ปิดคลิปไวเกินนะ <laughs> โอ้จะบ้าตาย สรุปเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแต่เสียงผมไม่ตื่นเต้นเลยนะฮะ ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยครับผมเพราะเราเหมาหมดตู้เลยอะนะฮะถ้าหยาบๆก็คือแม่งเหมาหมดตู้ครับ นี่ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับปืนซองใหม่แล้วผมจะเติมมาเพื่ออะไรรู้งี้ผมเติมไปสัก100-200ก็ได้นะฮะโอ้โห ไหนขอดูหน่อยดิ ทำไมผมไม่รู้สึกตื้นตันใจที่ได้มาเลยนะครับผม นี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
Okay.
กับซองใหม่ ไม่ได้รู้สึกตื้นตันใจอะไรเลยนะผมตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกแบบว่าเกลือร่วนๆแต่ก็ถือว่ายังดีนะผมที่เติมมารอบ2แล้วได้เลยนะผมนะ งงเหมือนกันเหมือนโดนล็อกอะทุกคนล็อกไหมว่าล็อกไหม ดูทรงแล้วมีล็อกนะฮะ โอเคนะผมก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยนะผมไว้ว่างๆจะไปเล่นให้ดูนะผมกับ ซองแห่งความเกลือตัวนี้นะผมนะ น้ำตาจะไหลทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะคลิปหน้าก็จะมีเกี่ยวกับ trick ผมใบ้ให้แล้วกันนะฮะเป็นที่เกี่ยวกับความลื่นนะทุกคนนะโอเคนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย <laughs> น้ำตาจะไหล